สวัสดีครับ พบกันที่ช่อง TDEDCLUB กันอีกเช่นเคย วันนี้จะพาไปทำกำไรจากการวิเคราะห์บอล ยูฟ่า เนชั่นส์ ลีกคู่ระหว่าง โปรตุเกสจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมสกอตแลนด์ เรทราคาคู่นี้เปิดมาที่ทางฝั่งโปรตุเกสเป็นต่อราคาที่ลูกครึ่งควบสองขาวครับ จะลงเตะกันที่สนามดาลุสเตเดียมเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีของค่ำคืนนี้ครับ โปรตุเกสของกุนซือโรเบโตมาร์ติเนสไม่มีปัญหาตัวผู้เล่น แต่จะมีการหมุนเวียน สิบเอ็ด ตัวจริงครับ ระบบการเล่นปรับมาใช้ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้ายังเป็นคริสเตียโนโรนัลโดตัวเลือกแรกเหมือนเดิมนะครับ ริมเส้นใช้เบรนาโดซิลวากับราฟาเอลเลอากลางรุกใช้บรูโน่เฟอร์นันเดสครับ ส่วนกลางรับสองตัววิตินยาห้องเครื่องของเปเชงอยู่ครับ แต่คู่หูน่าจะเปลี่ยนเป็นลูเบนเนเวสที่ได้รับโอกาสครับ ส่วนทีมเยือนสกอตแลนด์ของกุนซือสตีฟคลาร์กนะครับ ไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นเพิ่มเติมจากนัดล่าสุด การจัดทัพจะวางระบบการเล่นในแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ ลินดอนไดยังเป็นตัวเลือกแรกในการช่วยทีมจบสกอร์ แม้ว่านัดล่าสุดจะยิงไม่ได้ก็ตามครับ แดนกลางใช้สกอตแมคโทมิเน่นะครับกองกลางคนใหม่ของนาโปลี เดินเกมรุกนะครับ ด้านหลังโดยมีจอห์นแม็กกิน และก็ไลอันคริสตี้ขึ้นเกียร์ริมเส้นครับ แนวรับแอนดรูโรเบิร์ตสันกัปตันทีมยังพร้อมประจำการทางแบ็กซ้ายเช่นเคยครับ ทัศนะในเกมนี้นะครับ โปรตุเกสยังมีศักยภาพทีมที่แข็งแกร่งครับ นัดนี้เล่นในถิ่นตัวเอง เกมที่แล้วอาจจะยิงโครเอเชียไม่ขาดครับ แต่เกมนี้มั่นใจระเบิดฟอร์มแน่ครับ คริสเตียโนโรนัลโดก็ยังยิงได้ด้วยนะครับ น่าจะลงสนามด้วยความมั่นใจ ศักยภาพทีมเจ้าถิ่นดีกว่าเยอะครับ ไม่เหมือนสกอตที่เสียผู้เล่นหลักไปหลายราย นัดนี้มองว่าโปรตุเกสเปิดเกมใส่และน่าจะกดยับตามคาดครับ เกมนี้เทใจให้บอลต่อฝอยทองจะถองวิสกี้เพียวๆ เห็นควรเลือกเชียร์โปรตุเกสเหมาะสมกว่าครับ เอาละครับ ขอให้ปังๆกันทุกคนนะครับ ชอบก็จัดขัดก็สวน ใครที่ยังไม่มีที่ลงทุนผมจะส่งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้กับช่องทีเด็ดคลับของเราด้วย เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ